โอ้โห ช่วยร้องนะ อ้าวฟังนะครับพี่ ออกจากบ้านมา แค่เพียงมือเปล่า จิตใจ เพลิดเพลินรักความเป็นธรรม นำศรัทธาสัญญาตอกย้ำจะทำความจริงที่งดงามให้คืนประชา แต่มันค่าคุณที่ความคิดต่างไม่มีหนทางพบความสงบ ทำให้คนลุกฮือสู้รบจะกลบเกลื่อนศพคนที่ตายนั้นได้อย่างไร ตะโกนบอกฟ้า หน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทยแค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คน ที่ต้องการประชาธิปไตยเอาดังๆ ตะโกนบอกฟ้า ออกหน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทยแค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คน ที่ต้องการประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง ตะโกนบอกฟ้า มันไร้ความปราณีโปรดบอกหน่อยสิ ยิงไล่ฆ่าทำไม เขาก็คน เขาก็ไทยแค่ใจคิดต่างกัน เขาก็คนที่ต้องการประชาธิปไตย โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ รู้อย่างนี้นี่ผมไม่ไปอุดรก็ได้ เพราะว่าไปอุดรเมื่อคืนไม่ได้ร้อง <laughs> นี่ร้องที่นี่เท่กว่าเยอะเลยเนี่ย อ้าวขอบคุณขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับ พี่ชายผมอีกหนึ่งคนที่หายหน้าหายตากันไปนานไปไกลแสนไกลแต่เรายังรักกันใช่ไหมครับพี่
จริงๆไม่อยากไปหรอกครับพี่น้องครับ แลมโบ้อยู่ข้างหลัง อยากฟังพี่แลมโบ้ร้องเพลงสิ เมื่อก่อนนี้วันชนะปะทะแลมโบ้ครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้แลมโบ้ตกชั้นแล้วไปปะทะส้มโปะแล้วครับพี่น้อง เอ้าเชิญพี่แลมโบ้หน่อย นักเรียนนอก นี่นักเรียนนอกนักเรียนนอก เดี๋ยวนี้ร้องเพลงเพราะมากครับพี่น้องครับ เพราะอยากร้อง <laughs> เอาแลมโบ้ พี่แลมโบ้ขออนุญาตครับขอเสียงปรบมือแรมโบ้อีสานหน่อย โอ้โหนี่เป็นไง
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอสวัสดีพี่น้อง คนที่มีหัวใจสีแดงที่มั่นคงในการต่อสู้ทุกๆคนครับพี่น้องครับ เกือบสิบเดือน ที่เราไม่ได้เห็นหน้ากันเลยเพราะแลมโบ้กาลิสมันไปอยู่เมืองพาราณสีมาครับพี่น้องครับ แต่งานนี้เนี่ย ผมต้องพัดภาคต้องขออนุญาตทิ้งเพื่อนไว้ก่อน แลมโบ้ขอมาคนเดียวก่อนเพราะไม่อยากมาถูก sniper พร้อมกันทีเดียวสองคน ผมก็บอกกาลิสมันว่า นะครับผมไวยพจน์อภรณ์รัตน์ พยับปั้นเกตนะครับมาพร้อมกันสามคนในฐานะผู้ก่อการร้าย เขาบอกว่าห้ามไปร่วมชุมนุมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ดี เอส ไอ บอกว่าถ้าไปชุมนุมตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเนี่ยจะถอนประกันทันทีเลยครับพี่น้องครับ ซึ่งในวันที่ห้าหลังจากผมมาชุมนุมขึ้นเวทีแล้ว มีหนังสือจดหมายมาถึงผมสองฉบับ ฉบับแรกก็คือ แจ้งข้อหาผมเพิ่มเติมพรุ่งนี้ ให้ไปพบ ดี เอส ไอ นะครับในข้อหา ปล้นอาวุธปืนครับพี่น้องครับพรุ่งนี้ ผมก็งงว่าผมไปปล้นตอนไหน โดนข้อหาเดียวกับเจ๋งดอกจิกเพิ่มอีกหนึ่งคดีครับพี่น้องครับ ข้อหาที่สองหลังจากผมขึ้นเวทีปราศัยกับไวยพจน์พายัพแล้ว ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทาง ดี เอส ไอ ให้ผมสามคนไปพบในวันที่ห้าอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อถอนประกันครับพี่น้องครับ แต่ผมบอกว่า ถ้าจะถอนก็ถอนเพราะผมไปฝึกมาแล้ว เมื่อวันก่อนสามวันที่แล้วผมกล่าวไว้พจน์อภรณ์รัตน์ ถูกไปขึ้นศาลถูกหมายจับศาลแขวง ดุสิต ศาลแขวงตลิ่งชัน ให้ไปพบออกหมายจับข้อหาไม่ไปมอบตัว ผลปรากฏว่าศาลไม่มีคำสั่งให้ประกันตัวผมกับไวยพจน์ไปนั่งในคุกที่ศาลตลิ่งชันมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไปอยู่ในคุกไปฝึกมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาครับพี่น้องครับ ไม่มีปัญหาดังนั้นพี่น้องเสื้อแดงให้สบายใจว่า เรามาวันนี้เรามาทำบุญให้วีรชนของเรา เรามาทำบุญให้วีรชนของเรา วันที่แปดเมษา วันที่แปดเมษา ลูกน้องผมอ้วนบัวใหญ่ถูกยิงตายอย่างโหดเหี้ยมที่บัวใหญ่ผมเอาตัวไปเก็บไปแล้วแต่ทั้งกองทัพภาคที่สองเรียกตัวเขาไปพบ พอเรียกตัวเขาไปพบเรียบร้อยแล้วบอกว่ามึงจะไปไหนนะเพราะว่าให้อยู่บ้านอย่างเรียบร้อยอย่าไปเคลื่อนไหวอะไรอีกอ้วนเชื่อลูกน้องผมเชื่อก็กลับไปอยู่บ้านไปทำงานมูลนิธิเหมือนเดิมไปทำงานร่วมกับเหมือนกับมูลนิธิร่วมกตัญญูไปคอยทำมูลนิธิเหมือนเดิมผลปรากฏว่ามันส่งคนไปยิงตายทันทีครับพี่น้องครับ มันส่งคนไปยิงตายทันที ดังนั้น ดังนั้นวันที่วรวุฒิวิชัยดิษฐ์ครับวรวุฒิวิชัยดิษฐ์สมหวังสมหวังอัศราศีครับพี่น้องครับ เอาตบมือสมหวังกับวรวุฒิเลยพี่น้องมาถึงแล้ว พี่น้องครับ วันที่แปดนี้ ผมก็เลยผมกลับมาแล้ว ผมเอาเงินส่วนตัวช่วยอ้วนบัวใหญ่ไปแล้วห้าหมื่นครอบครัวเขาห้าหมื่นบาท แต่วันที่แปดนี้ เป็นวันเกิดผม วันเกิดผมสองปีที่ผ่านมาแปดเมษายน หน้าทำเนียบรัฐบาลก็ไม่ได้จัดวันเกิด แปดเมษายนห้าสามสมเด็จแม่ทัพผ่านฟ้าก็ไม่ได้จัดวันเกิดอยู่บนเวทีทั้งสองปีซ้อนปีนี้เป็นปีที่สามอย่าให้อยู่บนเวทีไหนเลยครับพี่น้องครับ ปีนี้ เป็นปีที่สามแต่ไม่ได้จัดงานวันเกิดแต่จะจัดงานรำลึกถึงลูกน้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกน้องอ้วนบัวใหญ่ ที่โคราช ที่อำเภอคอนบุรี ที่วัดที่ผมบวชใครเคยไปบวชแลมโบ้วัดนั้นแหละครับไปทำบุญร่วมกันที่วัดเฉลียงครับที่คอนบุรี ผมจะทำบุญให้พี่แดงเสแดงด้วยและก็ทำบุญให้กับน้องๆวีรชนของเราทุกคนด้วยครับพี่น้องครับ ผมอยู่ เกือบสิบเดือนที่พาราณสี เลยไม่มีโอกาสได้ทำบุญใหญ่สักทีกลับมาครั้นี้แลมโบ้กับนักเรียนนอกขอทำบุญแต่ในทำบุญในวันเกิดแต่ไม่ได้ฉลองวันเกิดทำบุญให้กับวีรชนของพวกเราก็อยากกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกคนครับอยากกราบเรียนเชิญทุกคน ไปไหมพี่น้อง ไปหน่อยได้ไหม ใครไปผมเลี้ยงเลี้ยงผัดหมี่โคราชเต็มที่เลยครับพี่น้องครับ ผมเลี้ยงผมเลี้ยงขนมจีนโคราชเต็มที่เลยครับพี่น้อง ไปนะครับ ต้องขอบคุณมากครับพี่น้องที่มาให้กำลังใจวีรชนของเราในวันนี้ขอขอบคุณมากครับพี่น้องครับเดี๋ยวเชิญพบกับไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ขอเสียงปรบมือไวยพจน์ครับ
สวัสดีครับคนเสื้อแดงทุกท่านครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ร่วมต่อสู้กับ วีรชนเทิดศักดิ์ ฟุ้งกลิ่นจันทร์ ผมยืนบนรถหกล้อ เป็นคนที่กล่าวกับทหารว่า ทหารพระราชาไม่ฆ่าประชาชนแต่มันก็ฆ่าพวกเราครับ เพราะทหารพวกนั้นไม่ใช่ทหารของพระราชาเป็นทหารของโจรอำมาตย์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ พวกเราตายหลายสิบศพ ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและสี่แยกคอกวัว ตัวผมเองก็โดนยิงสองนัด ลูกน้อง ที่อยู่ข้างบนก็ผลักผมหล่นหลายรอบ แต่ด้วยความเป็นห่วงเพราะว่าทหารยิงมาตลอด เราบอกเอ้าเราก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาด้วยกันจะมาทำร้ายกันทำไมเล่าเราพูดอย่างนั้นมันก็ยิงเราอีก แต่ด้วยจิตใจที่ฮึกเหิม จิตใจที่อยากรุกรบคนเสื้อแดงไม่เคยกลัวความตายเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะเราต้องการประชาธิปไตยและความยุติธรรมกลับคืนมา พวกผมหลายคน ไม่จำนนต่อไอ้กฎหมายโจรไปติดคุกติดตารางพวกผมจึงต้องไปอยู่กรุงพาราณสีสิบเดือนครับ ถามว่ากลัวไหมกูไม่กลัวมัน มันทรมานมาก ที่ต้องจากครอบครัวไป ต้องจากคนเสื้อแดง แต่ทุกวินาที แต่ทุกวินาทีได้ดูเอเชียอัปเดตได้ดูข่าวตลอดเราได้เห็นว่าคนเสื้อแดงเราได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งขณะนี้ชัยชนะกำลังจะถึงแล้ว ดังนั้นในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคนเสื้อแดง ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกที่ได้มาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับมาร่วมงานวีรชนเทิดศักดิ์ ฟุ้งกลิ่นจันทร์ ผมตื่นมาตีสี่ตีห้าตีสองตีสามก็จะดูเจ็ดสิบแปดปีประชาธิปไตย ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ของท่านวีรชนเทิดศักดิ์ท่านบอกว่าก่อนออกไปทำงานก็เข้าไปที่ห้องลูกนะไปกอดไปหอมหมอนข้างไปหอมหมอนแล้วบอกกับลูกว่าเดี๋ยวพ่อแม่ไปทำงานนะผมได้ร้องไห้ตลอดเวลาครับพ่อแม่พี่น้องครับ ร้องไห้ด้วยความแค้นว่าเราจะทวงคืนความยุติธรรมให้แก่วีรชนทุกคน เราจะสู้ต่อไปจนกว่าจะได้ชัยชนะใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
นี่แหละครับ นักสู้ตัวจริงไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ และดีเจ รูปหล่อสูงยาวข่าวดีโด่งอัตชัยอนันตเมฆครับ และพี่คนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยประกาศประชาสัมพันธ์งานนี้โดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยและไม่เห็นแก่ใครทั้งสิ้นครับ อีกคนหนึ่งครับ เขาอยากให้พี่ทักทายครับเอาหน่อยนะพี่นะ
สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงที่รักทุกท่านครับ งานศพของวีรชนทุกคนนะครับเราต้องทำให้ยิ่งใหญ่ เรามีเหตุผล นะครับ วีรชนทุกท่านที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่มีคุณค่ามาก เราต้องเชิดชูและต้องช่วย ให้ คนที่อยู่ในดูแลความรับผิดชอบของเขา มีชีวิตที่สุขสบายต่อไปครับพี่น้อง เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานเห็นว่า คนที่อุทิศตัวเพื่อส่วนรวมนั้นผลสุดท้ายจะได้รับการดูแลจากส่วนรวมเช่นเดียวกันครับพี่น้อง ทิ้งไม่ได้นะครับ จะต้องทำให้เป็นตัวอย่างแล้วทำให้เกิดคนที่ยอมเสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในแผ่นดินไทยและถึงเวลานั้น พวกเขาอยู่ไม่ได้แน่ครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ